มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศเก็บลิ้นจี่นะครับ ก็จะเป็นแขกอาหรับครับ เก็บลิ้นจี่ แรงงานไทยเฮาก็ย้ายบันได ย้ายบล็อกเหลืองนี่ครับ กระซิมเหลืองนี่ ย้ายเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ช่วงเช้าก็จะวุ่นวายจักหน่อยครับพี่น้องครับ แต่ตอนนี้เริ่มจะอยู่โตแล้วบัดนี้ จะรอพี่น้องบัด รอให้เพิ่นเต็ม เพิ่นเต็มแล้วก็สิเก็บบัดนี้ หาหน่วยถืกใจ เอากิน กิน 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 ยามสิกินได้นะ ฟ้าวกินจักหน่อยนี่ เมื่อยมานี่กินบ่ลงเนี่ย ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ บรรยากาศการเก็บลิ้นจี่แต่ละมื้อครับพี่น้อง บางมื้อเพิ่นก็ใส่บล็อกสีน้ำเงินก็จะบ่ได้ใส่คนหลายครับ บล็อกสีน้ำเงินก็จะใส่แค่สี่คน สามคนนะครับ สี่กับผมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้ามาแบบนี้ก็ใส่อยู่แปดคนครับพี่น้อง แปดกับผม รวมหัวหน้าอีกสองครับพี่น้อง คุมอยู่นี่นะครับ เป็น 10 คนครับพี่น้อง ผมกับแผนกหาเลาะหาตรวจ เป็นหัวหน้าสองคนตรวจแล้วพี่น้อง ไปแล้วคน หาตรวจนะครับ หาตรวจเบิ่งว่ามันแดง เก็บแดงบ่แดงนะครับ นี่ครับ แผนกตรวจพี่น้อง อ้ายกับน้องนะ นี่ครับ อ้ายกับน้อง สวัสดีครับ อัตราเช็ค ตบ ตบ <laughs> טעים?
לא סמסם תאילנד.
לא סמסם. טעים.
לא טעים.
לא טעים. ไทยแลนด์ עושה הרבה סוכר.
הרבה סוכר.
כן. לא סמסם, אתה לא עושה הרבה סוכר. โอ้ טוב.
טוב.
อิสราเอล good good number one กระโดน กระโดน יפה יפה นะครับพี่น้อง งามๆ เพิ่นว่านี่ครับ บรรยากาศเพิ่นเก็บมาหลายคนครับพี่น้อง 40 50 คนครับ เก็บใส่กระซิมแบบนี้ครับนี่ ก็จะเบิ่งตั้งแต่เอา นี่ครับ วิธีการเทเพิ่นเทค่อยครับ ครับ
עד הגובה הזה, אתה רואה?
นี่ครับ หัวหน้าเพิ่นก็จะมาตรวจ ผมก็จะย่างตรวจแบบนี้แหละครับพี่น้อง ว่ามันมีหน่วยเหลือง หน่วยเหลือง หน่วยแดงนะครับพี่น้อง ต้องตรวจเบิ่งนะครับ บางคนเพิ่นก็เก็บแบบลวกๆ นะครับ หน่วยแดงก็บ่เก็บจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องเรียกเอา นี่ครับ เอาเต็มประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ เหลืองส่ำนี้ได้ครับ แต่ว่าเหลืองหลายกว่านี้บ่เอาครับพี่น้อง เพิ่นก็จะเอาอยู่ประมาณ 60 70 80% ซี่นะครับ นี่ครับ ใส่เต็มประมาณนี้ครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาเอามาซ้อนกันมันจะได้บ่ต้องทับกันนะครับ จะใส่ประมาณนี้ครับ บ่ได้ใส่ล้นนะครับพี่น้อง เวลาซ้อนกันได้ทับกัน นี่ครับ ก็สิไปตรวจ ตรวจไปทีละร่องครับ เมื่อเช้าผมก็ย่างไปรอบนึงแล้วครับ อันนี้กลับมารอบสองครับพี่น้อง มาซ้นกันกับหัวหน้าพอดีนะครับ จะตรวจยาวไปครับพี่น้อง เพิ่นจะเก็บยาวกัน แล้วก็เก็บลัดหัวลัดท้ายนะครับ นี่ครับ เป็นตอนซ้อนหลายพี่น้อง ดกคักดกเนี่ย นี่แหละครับ วิธีการเฮ็ดงานมื้อนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง กระซิมก็ใหญ่ๆ รัดไว้เพิ่นนี่ครับพี่น้อง ใหญ่ๆ รัดเป็นช่วงๆ ไป เดี๋ยวเพิ่นเก็บไป ถ้าบ่พอก็ค่อยจะเอาอยู่หัวร่องให้เพิ่นอีกนะครับ จะไปกองไว้นะครับ เอาใส่เป็นช่วงเป็นช่วงไป บางต้นก็ดกแฮงอีหลีครับพี่น้อง บางต้นก็ถึงจะหลาย แต่ว่ามันก็บ่ได้สุกเบิดนะครับ นะครับ บางต้นก็ยังมีหน่วยที่ว่าบ่สุก คันแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเนี่ยนะครับ คันจังซี่ก็บ่เอาพี่น้อง จังซี่ก็บ่เอา ก็จะจ่งไว้ คลุมผ้าไว้ เอารอบต่อไป ได้ว่าประวิตร ซิมแล้วบ่ ได้ซิมแล้วบ่
ซิมอันไหนครับ
เอาซิมลิ้นจี่ตัว กินจนอิ่มหมดเลย นี่ครับพี่น้อง การทำงานของมื้อนี้นะครับ อัปเดตสถานการณ์สงครามพร้อมครับพี่น้องครับ เป็นไง สงครามหั้นเป็นจังได๋ ช่วงสงครามยิงกัน 12 มื้อ
ปลอดภัยดีครับ
ปลอดภัยดี จิตใจเป็นไง จิตใจ
จิตใจก็ 100% นะพี่
100% บ่ย้านแม่นบ่
บ่มีย้านครับ ปลอดภัยครับ
บ่คิดอยากกลับบ้านบ่
บ่ครับ ย้านแต่บ่ได้เงิน
ย้านแต่บ่ได้เงินอย่างเดียว บ่ได้คิดอยากกลับบ้านเลย เพราะว่าอยู่บ้านเป็นหนี้หลาย อยู่บ้านเป็นหนี้หลาย
ครับผม
ก็เลยย้านได้กลับบ้าน <laughs> ก็ถือว่าโชคดีไปเนาะ เพิ่นบ่สู้รบกันแล้ว เฮาก็ได้เฮ็ดงานปกติหาเงิน นี่ครับพี่น้อง บางคนที่ว่าแรงงานไทยเฮาเป็นหยังเพิ่นคือบ่กลับติ มันจำเป็นพี่น้อง มันกลับบ่ได้ มาก็เป็นหนี้นะครับ อยู่บ้านก็มีหนี้ จำเป็นก็ต้องอยากหาเงินใช้หนี้เห็นเบิดครับพี่น้องนะครับ ก็จำเป็นก็ต้องได้อยู่ก่อน ก็ถือว่าโชคดีไป พุ้น ทีมงานไปแล้ว ไปเฮ็ดงานต่อ เนี่ยพี่น้อง ทีมงานเพิ่นจะอยู่รถแผนกเก็บนะครับพี่น้อง ถ้าเต็มก็จะยก ขับรถคนหนึ่งแล้วก็สองคนนั่งกะลาครับพี่น้อง นั่งกะลายก ยกที่ว่ามันเต็มแล้วก็ยกขึ้นครับพี่น้องนะครับ อันใดที่มันเต็มแล้วเพิ่นก็จะยกขึ้นนะครับ ก็อยู่สวนลิ้นจี่คือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้บ่าวน้อยจะเฮ็ดงานอยู่สวนลิ้นจี่คือเก่านะครับ ยังทันได้ไปทางใดครับพี่น้อง จักหน่อยก็จะเก็บบักม่วงครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมกัน เก็บบักม่วง ผมก็น่าจะได้ไปนะครับ เก็บบักม่วงนี่ แต่ก็บ่ฮู้ครับ แล้วแต่หัวหน้าเพิ่นสั่งนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นให้
יש כובע.
โกวะ
כובע תאילנדי, יש.
เย็ด เย็ด อันนี้โลกัก อันนี้เย็ด
בסדר, בסדר.
นี่ครับพี่น้อง เพิ่นถามว่าบ่มีหมวกบ่ เพิ่นว่านะครับ มี แต่ว่าผมบ่ได้เอามานะครับ หมวก ผมบ่ได้ใส่หมวกครับ นี่ครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ถ่ายนำเฮานะครับพี่น้อง เพิ่นให้ถ่าย เพิ่นบ่เป็นหยังนะครับ แต่บางคนเพิ่นก็จะว่าบ่ถ่ายจังซี่นะครับ นี่ครับ ผมจะพาชมบรรยากาศครับพี่น้อง ร่องนี้บ่ได้เปิดเบิดนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เพราะว่ามันเหลืออยู่บ่กี่ต้นครับพี่น้องนี่ จะเปิดประมาณนี้ครับ ที่เพิ่นเก็บบ่แล้วนะครับ ที่เพิ่นเก็บบ่แล้ว เบิ่งแหน่เด้อ ถ้ามันเหลือง เหลืองหลายก็บอกเลย เออ ถ้ามันสีเหลืองหลาย บอกเพิ่นว่าอะโดม อะโดมหั่น นี่ครับ แรงงานไทยเฮาเป็นคนใหม่ครับพี่น้อง ยกขึ้น จะยกขึ้นรถก็จะยับไปเรื่อยๆ พี่น้อง ร่องใดเต็มก็เก็บไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ สองคนครับพี่น้อง ยกซ้ายขวา ผมก็จะย่างตรวจแบบนี้ครับพี่น้องตรวจไปเรื่อยๆโอ้เฮียหลายพี่น้องนี่ โอ้บ่แม่นครับเพิ่นเอาทิ่มมาได้ผมว่ามันเฮีย <laughs> นี่ครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายข้างหน้าเพิ่นนะครับเบิ่งข้างหลังนี่แหละเพราะว่าย่านเพิ่น ว่าให้นะครับชมบรรยากาศเก็บต้นอันที่สูงก็ใส่บันไดขึ้น นี่ครับพี่น้องที่ว่าเพิ่นเอาทิ่มนี่ครับว่ามันหลุดครับพี่น้องทั้งหลุดทั้งเอาทิ่ม ถ้าแบบนี้บ่เอาแล้วครับพี่น้องนี่นี่ครับ ควรขาดแบบนี้จะบ่เอาครับเด็ดแบบนี้ คือทิ่มเลยนะครับพี่น้องเพิ่นจะบ่เอาไปเพราะเอาไปมันก็จะเก็บบ่ได้โดนจะเน่า นี่ครับควรขาด แต่แบบนี้ได้ครับพี่น้องนี่ แบบนี้บ่ได้นี่ครับ ตบตบตบ
טוב, טוב, טוב.
กาขาโลตบ
אה.
โลตบ ครับบ่ดีบ่เอาครับพี่น้องทิ่มเลย ก็เป็นแต่เสียดายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่ค่อยขาด ก็ต้องระวังครับพี่น้องบางคนก็ เฮ็ดมันก็จะขาดหลายจักหน่อยนะครับ ขาดก็ต้องทิ่มนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้ามันหลายอีหลีก็ต้องให้หัวหน้ามาบอกเพิ่นนะครับ บางเทื่อผมบอกแล้วเพิ่นก็จะ บางคนเพิ่นจะเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่จังซี่นะครับพี่น้องแต่ว่ามันเป็นบ่แม่นภาษาบ้านเฮานะครับแต่ว่าถ้าให้คนของบ้านเพิ่นมาบอกกันเองมันก็จะเข้าใจง่ายครับ ให้บางคนมันก็เข้าใจบางทีพ่อหัวหน้าก็บอกหัวหน้าเพิ่นมาบอกนะครับ หัวหน้าที่ว่าโดยตรงนี่ว่าเพิ่นคุ้มลูกน้องมาเก็บนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ การทำงานของวันนี้อัปเดตสถานการณ์สงครามนะครับ ก็ปลอดภัยดีครับพี่น้อง ปลอดภัยดีไม่มีสงครามนะครับช่วงนี้ คือว่าแรงงานไทยเขาก็จิตใจบางคนก็คือว่าแหละครับคือยังถามบ่าวประวิตรนะครับเพิ่นว่าสู้100%คือบ่ย่านนะครับพี่น้องบ่ย่าน ย้อนที่ว่ามาแล้วเป็นหนี้หลาย นะครับ แต่บางคน ก็คิดนะครับพี่น้อง เห็นสงครามก็คิดอยู่ว่าเป็นหยัง มันอันตรายแท้จังซี่นะครับพี่น้องก็อยากกลับบ่ว่าแต่ผู้ใดนะครับก็อยากกลับเบิดละแต่ว่าบางคนเพิ่นก็คิดว่าบ่อันตรายนะครับ เพิ่นคิดว่าอิสราเอลนี่คือว่าป้องกันได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดสงครามใหญ่อีหลีเพิ่นก็ต้องให้ส่งคนเฮากลับอยู่แล้วนะครับเพิ่นบ่ให้อยู่ประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงที่ว่ามันบ่เกิดสงครามหลาย แบบว่ามันบ่ร้ายแรงนะครับเพิ่นก็จะถามความสมัครใจว่าผู้ใดอยากกลับผู้ใดบ่อยากกลับนะครับพี่น้อง แต่บ่าวประวิตรว่า 100% บ่กลับครับพี่น้อง แต่บางคนว่าเพิ่นย้านแฮงหรือว่าเพิ่นบ่มีภาระหยังอยู่บ้านเพิ่นก็อาจจะกลับนะครับพี่น้อง หรือว่าบางคนก็ทางครอบครัวเพิ่นนะครับ ทางญาติพี่น้องเพิ่นอยากให้กลับเพิ่นก็จำเป็นก็ต้องกลับนะครับพี่น้อง บ่ได้ว่ากันครับพวกเนี้ย แต่สำหรับบ่าวน้อยก็ถือว่าบ่ได้หนักครับกันซ้ำนี้นะครับก็พออยู่ได้ครับพี่น้อง บ่ได้ถือว่าหนักหนาอีหลีนะครับสงครามเฮานะครับพี่น้อง ก็ถือว่าอิสราเอลเพิ่นสกัดได้อยู่นะครับพี่น้องก็บ่แม่นว่าสกัดได้เบิดนะครับก็ลงอยู่ มันก็ลงคือเก่าล่ะแต่ว่า ก็บ่ได้ลงแถวเขตบ่าวน้อยนะครับบางเขตที่ว่าเขตเพิ่นบ่ปลอดภัยเพิ่นก็จำเป็นก็ต้องได้กลับแหละครับพี่น้องเขตที่ว่าบ่ปลอดภัยนะครับ ต้องกลับนะครับ แม่นบ่กลับก็ต้องย้ายหนีนะครับพี่น้อง อยู่บ่ได้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับช่วงนี้ก็ปลอดภัยดีครับสำหรับแรงงานไทยเฮาครับพี่น้อง ปลอดภัยดี ไม่ได้วิ่งครับพี่น้องก็นอนปกติเต็มอิ่มครับพี่น้อง นอนเต็มอิ่มเฮ็ดงานปกตินะครับ ก็ถือว่าดีครับพี่น้องขอให้เพิ่นหยุดสู้รบกันไปโดนๆครับพี่น้อง แรงงานไทยเขาก็จะเฮ็ดงานหาเงินนะครับส่งทางบ้านเฮานะครับ เป็นปกติครับพี่น้องครับ ขออย่าให้สู้กันเถินบ่ดีหรอกครับพี่น้องสู้รบกันมีแนวเสียหายครับ เสียหายภายในประเทศแล้วก็แรงงานไทยอีกนะครับ ยังผลผลิตนี่บางทีก็อาจจะส่งบ่ได้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นบ่หยุดนี่ ถ้าเพิ่นบ่หยุดรบกันนี่ลิ้นจี่จะขายได้เฉพาะภายในประเทศ แล้วราคาก็จะบ่ได้ดีครับพี่น้องถ้าส่งออกต่างประเทศ ราคาก็จะดีกว่ากันครับพี่น้องนี่ครับ ราคาจะดีกว่าถ้าส่งออกต่างประเทศนะครับ ถ้าอยู่ในประเทศนี่ก็จะขายบัดนี้มันก็จะล้นตลาดนะครับบอกง่ายว่าจะล้นตลาดราคาก็ต้องอัพลงนะครับพี่น้องมันต้องลดลงจังหน่อย เพราะว่ามันหลายนะครับ ถ้านี่เพิ่นแบ่งส่งออกต่างประเทศนี่มันก็จะราคามันก็จะได้หลายครับพี่น้องนี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น้อยโคกกลางก็มาอัปเดตสถานการณ์สู่พี่สู่น้องเขาฟังนะครับถือว่าปลอดภัยดีบ่มีการสู้รบครับช่วงนี้บ่ได้ยิงกัน ถึงเพิ่นจะยิงอยู่เลบานอนหรือว่ากาซามันก็บ่ได้ใกล้กับบ่าวน้อยนะครับจะบ่ได้ยินเสียง แล้วก็บ่มีหยังเลยนะครับก็ฟังข่าวสารเอาครับพี่น้องเบิ่งข่าวเอาว่าเพิ่น รบกันอยู่ไสนะครับ แถวบ้านน้อยแถวบ่าวน้อยอยู่ถือว่าปลอดภัยนะครับปลอดภัย 100% นะครับช่วงนี้ครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางและแรงงานไทยทุกๆคนนะครับมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องๆครับนี่ครับบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศครับพี่น้องคนก็นิสัยดีครับบางคนมันก็ให้ทายนะครับนี่ครับ Hi สวัสดีครับ สวัสดีครับ Thailand speak สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เพิ่นบอกว่าได้ครับมีแต่ยิ้มก็บอกว่า hi hi อย่างเดียวก็ hi ก็สิสวัสดีบ้านเพิ่นนะครับพี่น้อง hi ประมาณนี้นะครับฝรั่งเพิ่นนะครับ hi Good morning อย่างสินะครับพี่น้องบ่น้อยกับบ่ฮู้หลายครับพี่น้องอันไหนเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยครับผม นี่ครับก็ถือว่ามาอัปเดตสถานการณ์สงครามพาพี่น้องชมสวนลิ้นจี่คือเก่าครับช่วงนี้เฮ็ดงานอยู่สวนลิ้นจี่ครับ ก็ ขอขอบพระคุณหลายๆครับผมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็จะขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ แล้วก็รอติดตามอัปเดตนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องครับ